ดีค่ะ ดิฉัน รัก Amornsin จะมาสาธิตการทำแจ่วปลาเค็ม ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ณครลงกา อำเภอชานุมานปลาเค็มนะคะทำจากปลาแม่น้ำโขงน้ำจืดนะคะทำเองค่ะส่วนประกอบนะคะ คือ พริกเขียวแดงโขลกนะคะ แล้วก็หอมซอย กระเทียมโขลก มะนาวหั่น ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอดปลาเค็มนะคะ วิธีทำนะคะ เราต้องเอาปลาเค็มนี่หยิบขึ้นมานะคะ นี่คือปลาเค็มนะคะ ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ปลาแม่น้ำโขงนะคะเนี่ย ทำเองค่ะ แล้วเราก็เอามาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำเอาน้ำเค็มมันออกนะคะ2 ชิ้นนะคะ เราก็ล้างน้ำ5 นาทีก็ได้นะคะเอาเวลาให้น้ำเค็มออกจากปลานะคะ เอาปลาขึ้นสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำปลามาทอดนะคะ เหลืองน่าอร่อยนะคะ นี่คือเนื้อปลาเค็มนะคะ เยอะนะคะใส่แค่นี้พอเนาะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ค่ะ ต่อไปก็กระเทียมนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอม ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวก็เพราะว่าน้ำมะนาวนี่มันจะตัดเค็มนะคะ